สวัสดีทุกคนพบกันอีกเช่นเคยกับผม morming แน่นอนนี่ก็คืออีเวนต์คริสต์มาสของรางวัลโคตรดี กิจกรรมที่สายฟรีและสายเติมต้องชอบ กิจกรรมมีอะไรบ้าง คลิปนี้มีคำตอบ อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตาม ส่งแคสเกมสตรีมเมอร์ไทยไป1 ล้าน sub ด้วยนะจ๊ะ
ซื้อพลังงานดีกว่า พลังงาน เอาเห็นหมดทำไงดีวะเนี่ย 24 Pay เติมเกมออนไลน์ราคาถูก มีเกมให้เลือกมากมาย แถมโปรโมชั่นลดราคา มีแอดมินคอยดูแลตลอด 24 ชั่วโมง เติมถูก เติมไว ปลอดภัย 100%แพ็ควันพันแมนเราก็มีนะ นี่ไง โคตรถูกบอกเลย แถมใส่คูปอง morming ได้ส่วนลดพิเศษ กดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยอุ้ย เข้าไวจัด อย่าลืมมาเติมกันเยอะๆนะ
สวัสดีครับทุกคนพบกันอีกเช่นเคยกับผม morming เนี่ยแน่นอนวันนี้ก็อยู่ช่องแคสเกมสตรีมเมอร์ไทยกับเกม yggdraChronicle เนี่ยครับแน่นอนหลังจากที่ทุกคนได้รับชม intro ไปนะครับนี่คือกิจกรรมคริสต์มาสเนี่ยครับกิจกรรมที่ของรางวัลโคตรดี สายฟรีและสายเติมจะต้องชอบแน่นอนเนี่ยครับกิจกรรมมีอะไรบ้างเนี่ยครับก่อนที่รับชมอย่าลืมกดไลค์ก็กดติดตาม ส่งแคสเกมสตรีมเมอร์ไทยของเราไป 1 ล้าน sub ด้วยนะครับขาด 70,000 ก็จะ 1 ล้านแล้วนะครับแล้วก็ช่องเราไม่รวมสมาชิกเพียง20 บาท 35 บาท 50 บาทเผื่อใครกลัวพลาดคอนเทนต์ฟรีไฟเราบอกว่าให้แม่แล้วเกมอื่นอีกมากมายเนี่ยครับสามารถสมัครกันมาได้เลยเนี่ยแล้วก็ใครที่อยากเติมเกมราคาถูกอย่าลืมไปเติมที่ 24 Pay นะครับเลื่อนลงมาข้างล่างนะครับอย่าลืมใส่คูปอง morming บอกเลยว่า คุณจะได้รับส่วนลดแบบโคตรถูกขอบคุณครับ มาครับก่อนอื่นเราก็ต้องมาดูในส่วนของร้านค้าก่อนนะว่ามีอะไรให้เราแบบว่าน่าสนใจบ้างเนี่ยก็จะมีชิ้นส่วนเอริกาคริสต์มาสเนี่ยอันนี้จะอยู่ในตู้สุ่มนะเป็นตัวละครใหม่นะคือใครที่มี ruby เนี่ยก็สามารถไปเปิดได้เนี่ยแล้วก็ชิ้นส่วนซานเดียคริสต์มาสเนี่ยอันนี้ก็เป็นตัวละครใหม่เหมือนกันเนี่ยแล้วก็ผลึกอีกด้านะครับอันนี้คือจำเป็นเนี่ยในการที่เราจะดันตัวละครให้เป็น4ดาวก็5ดาวเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นของตกแต่งบ้านเนี่ยก็จะเป็นพวกกระต่ายเป็นโต๊ะเนี่ยครับแล้วก็จะเป็นตั๋วอัญเชิญนะครับตั๋วอัญเชิญตัวละครแล้วก็ตั๋วอัญเชิญคู่หูนะครับอ่ะแล้วก็จะเป็นพวกของต่างๆ มากมายนะครับที่เราสามารถมาแลกในกิจกรรมได้นะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูตู้สุ่มกันก่อนนะครับตัวละครใหม่ที่เขาเพิ่มเข้ามานะอ่ะเขากดมาตรงอัญเชิญเนี่ยฟึบเข้ามาหนึ่งทีฟับเข้ามาไปปุ๊บโอเค ก็คือตอนนี้เนี่ยครับจะเป็นเอริกาเนี่ยครับเอริการ่างคริสต์มาสนั่นเองนะครับนี่เป็นไงเท่ปะถือกล่องของขวัญด้วยนะ เหมือนจะเป็นตัว buff นะครับแต่ว่าซันเดียยังไม่มาเนี่ยแล้วก็คู่หูตัวใหม่ก็เป็นนิโคไลเนี่ยเป็นซันตาคลอสของเรานั่นเองเนี่ยเราสามารถมาเปิดได้นะ แต่ว่า ruby ผมหมดเนี่ยครับซึ่งก็ไม่สามารถทำการเปิดได้เองเนี่ยเดี๋ยวผมขออนุญาตรับพลังงานก่อนเนี่ยเดี๋ยวผมจะพาไป test มอนในด่านกันนะครับว่ามันโหดขนาดไหนโอเคได้รับพลังงานไปที่เรียบร้อยเนี่ยแล้วก็กดไปที่ความทรงจำในเทศกาลคริสต์มาสเนี่ยมากดมาตรงนี้ฟืบโอเคอ่ะเราก็ต้องมาลุยนี่ครับ monster ใน stage เพื่อรับนี่ครับเพื่อรับนี่เพื่อรับถุงเท้าเนี่ยแล้วก็เนี่ยเวลาเราเคลียร์ stage เนี่ยเราก็จะได้ ruby นะครับได้พวกอีทงอีเทอร์เอลงเอเลสอะไรมาด้วยเนี่ยแล้วก็กล่องของขวัญด้วยเนี่ยถ้าเคลียร์ครั้งแรกดูเคลียร์ครั้งแรกเราจะได้ตัวละครเว้ยเออเป็นไงโหดปะเคลียร์ครั้งแรกเราได้ตัวละครนะครับเราก็มาหวดกันเลยนะกดมาฟึบโอเค แล้วกดจัดทีมอัตโนมัติมาเลยฟืบนี่เดี๋ยวผมจะไปแบบนี้เลยนะ มาดูว่าได้ตัวละครฟรีจริงหรือเปล่าเนี่ยครับฟืบกดเข้ามาเนี่ยรอหลอดมันเต็มสักครู่สักครู่โอเคฟืบ คิดว่าอีกสักพักหนึ่งนะโอเคหลอดเต็มเรียบร้อยเนี่ยก็ได้เวลาที่เราจะหวดมอนแนวสับไปก่อนหนึ่งทีนะครับจากมารูๆแล้วก็สับไปอีกหนึ่งทีนะครับแล้วก็ฟึบแล้วก็นี่ครับยูสนาเรียบร้อยง่ายจัดเนี่ยครับมอนก็ไม่ได้ยากเท่าไหร่นี่ว่า มอนไม่ได้ยากเลยนะครับฟึบพอเราเคลียร์เสร็จจ้ะเราก็จะได้รับของนี่เป็นไง แอนเดรียนี่ครับร่างซันตาคลอสเองนะนี่เป็นไงสวยจัดนี่ครับแล้วก็ได้รับของอีกบาร์เลยนะอันนี้คือเนี่ยอันนี้กล่องของขวัญเนี่ยเดี๋ยวค่อยมาเปิดนะไม่รู้ว่ามันทำอะไรได้เหมือนกันเนี่ยแล้วก็นี่ก็จะมี cutscene มาเนี่ยแล้วก็สามารถกดข้ามได้นะ ฟืบกดข้ามไปอ่ะผมกดข้ามเป็นเรียบร้อยเนี่ยฟึบแล้วก็มาดูเห็นว่าแล้วก็มาเคลียร์ที่ stage ที่2ต่อนะครับแล้วก็ได้รับของเหมือนเดิมนะอ่ะโอเคแต่รอบนี้เราจะไม่ได้ตัวละครเนี่ยแล้วกดมาเริ่มต่อสู้นะครับเดี๋ยวเคลียร์ stage นี้เสร็จเดี๋ยวลองไปดู skill ความสามารถของตัวละครฟรีที่เขาแจกมาดีกว่าว่าทำอะไรได้นะผมก็อยากรู้เหมือนกันนะฟึบโอเคปุ๊บสับไปหนึ่งทีจากมารู้ๆเนี่ยแล้วก็สับไปอีกหนึ่งทีเรียบร้อยฟึบแล้วก็ได้เวลานะครับนี่ ulti ไงปากเข้าไปโหโคตรแรงอ่ะโคตรแรงอ่ะถึงก็ตายนะครับแล้วก็ turn ของศัตรูนะครับก็กัดมาหนึ่งทีนะครับแล้วก็ได้เวลาฟึบยูสนะของเราปิดฉากเย่ เย่โอเคมา เดี๋ยวไปดูในส่วนของตัวละครใหม่กันดีกว่าว่ามันโหดขนาดไหนนะฟืบโอเคเดี๋ยวขออนุญาตข้าม cutscene สักครู่ฟืบข้ามที่เรียบร้อยนี่ครับแล้วก็ฟืบกดออกมา ฟืบโอเคเดี๋ยวนะมี cutscene อีกมี cutscene อีกนี่ครับฟืบโอเคข้ามมา ฟืบ แล้วก็ข้ามแล้วก็ออกฟืบแล้วก็กดไปที่ตัวละครใหม่ ฟืบมา น่าจะอยู่ล่างสุดเลยนะผมจำไม่ผิดนะเดี๋ยวขออนุญาตปลดเส้นทางก่อนนะปลดเชื่อมโยงก่อนนะครับ ปึ๊บตัวละครใหม่อยู่นี้ ปึ๊บแล้วก็เลื่อนมาปึ๊บนี่อยู่นี่แล้วกดมานี้นี่ครับแซนเดรียนี่ครับร่างคริสต์มาสเองนะอ่ะเดี๋ยวมาดูในส่วนของความสามารถกันก็คือ Surprise Gift เนี่ยก็จะ ใช้ได้กับศัตรูแนวนอนนะคือสร้างความเสียหายให้กับศัตรูแนวนอนเนี่ยแล้วก็ติดสถานะน้ำแข็งกัดเนี่ยครับ เป็นตัวละครสถานะนะคือร่างปกติเขาเป็นตัวละครสถานะอยู่แล้วนะร่างนี้ก็เป็นสถานะเหมือนกันนะก็ Gift for you เนี่ยสร้างความเสียหายเนี่ยกับเป้าหมายทั้งหมดนะ ตีหมู่นะครับแล้วก็ลดป้องกันเวทด้วยนะเดี๋ยวมาดูนี้ Delivery เนี่ยก็คือสร้างความเสียหายเวทเนี่ยให้กับศัตรูทั้งหมดเหมือนกันนะคือ skill หมู่2 skill นะครับแล้วก็ติดสถานะแช่แข็งเนี่ยนะ คือโกงจัดนะอ่ะเดี๋ยวมายัดเลเวลก่อนฟืบได้40เลเวลเนี่ยเพราะว่า EXP ผมหมดนะแล้วก็ยัดเอเรสไปเนี่ยแล้วก็เพิ่มระดับไปครับบูบเข้ามาหนึ่งทีฟืบเข้าไปอีกแล้วก็ยัดได้ไหมยัดได้ก็ยัดไปนะครับฟึบโอเค ยัดได้ประมาณนี้นะส่วนผู้ติดตามเหรอฟืบ ผู้ติดตามใส่เป็นตัวไหนดีล่ะเดี๋ยวหาก่อนตัวไหนว่างๆก็เอาตัวนั้นมาใส่แทนเนี่ยครับ ชืบชืบชืบน่าจะเป็นตัวนี้แหละ เพิ่มพลังโจมตีแล้วก็สร้างความเสียหายเพิ่มเติมนะ อันนี้แหละผมว่าอันนี้น่าจะ work ที่สุดนะ โอเคนี่คือตัวละครใหม่ที่เราได้รับแบบฟรีๆเนี่ยสำหรับใครที่เป็นสายฟรีหรือสายเติมเนี่ยครับอย่าลืมไปเล่นกิจกรรมคริสต์มาสนะคือคุณจะได้รับตัวละครฟรีเนี่ยแล้วก็สามารถเอาแต้มเนี่ยมาแลกของได้เนี่ยก็คือของในร้านค้าความทรงจำเนี่ยเราสามารถแลกของมีค่าหรือของจำเป็นที่เราใช้เนี่ยเอามาได้เนี่ยครับก็ประมาณนี้เลยเนี่ยผมก็ได้ทำการสรุปกิจกรรมคริสต์มาสให้ทุกคนได้รับชมแล้วเนี่ยก็ต้องขอบคุณทุกการกดไลค์ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกคนที่รับชมมันจบเนี่ยอย่าลืมส่งแคสเกมสตรีมเมอร์ไทยของเราไป1ล้าน sub ด้วยนะครับแล้วก็ใครอยากเติมเกมราคาถูกอย่าลืมไปเติมที่ 24 Pay นะครับเลื่อนลงมาข้างล่างนะครับใส่คูปอง morming เนี่ยแล้วก็จะได้รับส่วนลดแบบโคตรถูกนะครับใครอยากให้ผมทำคลิปอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาที่ด้านล่างได้เลยนะครับเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ EP หน้า EP นี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน bye bye ครับผม